กันต่อครับในเซตที่สามครับ ตอนนี้เสมอกันแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับ โดยเซตที่หนึ่งนั้นเป็นชัยชนะของ 3BB นครนนท์ เซตที่สองครับเป็นชัยชนะของคอสโม-เชียงราย วีซี เซตที่สามนั้นเรามาลุ้นกันต่อครับ ทั้งสองทีมยังใช้ผู้เล่น เหมือนเซตที่สองครับ ครับนี่กองเชียร์ของ 3BB ก็ยัง ส่งเสียงเชียร์สนั่นนะฮะเต็มยิมเนเซียม อาคารจันทนยิ่งยงครับ สนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันครับ สาม บี บี ได้เสิร์ฟครับสุรรัตน์หมายเลขแปด เปิดบอลได้ครับ กัญญารัตน์ครับ มนยวัน ให้กับกันที่มาอะไรครับอริสาครับให้กับธนัญญา บอลออกครับ เป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซีครับธนัญญาลงไปเสิร์ฟให้กับคอสโม-เชียงราย วีซี ยาวครับอ่าธนัญญาเสิร์ฟยาวไปเป็นคะแนนของ 3BB ครับหนึ่งเท่ากัน นิตยาเปิดบอลได้ อลิสาครับ ยังเก็บบอลได้ครับมนยวันให้กับสุภวรรณ บอลลงครับโอ้โห ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับมาตีทะแยง ไม่มีทางที่จะบิดมุมตรงได้เพราะว่า อ่า ลักษณะบอลต้องตีมุมนี้มุมเดียวครับของสุภวรรณนี่ ครับมนยวันเสิร์ฟครับ 3BB นำสองต่อหนึ่งคะแนน เอาละครับอ้าว ไม่ผ่านบล็อกครับ สาม บี บี นำสามต่อหนึ่งเซตสามต่อหนึ่งคะแนน มนยวันเสิร์ฟต่อครับ นิตยาเปิดบอลมาเอาละครับกัญญารัตน์ให้กับปีนันโอ้โห ตีทะลุบล็อกครับ <laughs> โดนออนนงออกไปครับ คอสโม-เชียงรายได้มาอีกหนึ่งคะแนนครับสองต่อสาม วิริยาเสิร์ฟครับ โอ้โห จังหวะพอดีพอดีครับตกลงตาข่ายแล้วก็เปลี่ยนทิศทางทำให้ จิดาภาเสียจังหวะในการที่จะมารับครับ สามเท่ากันครับ วิริยาเสิร์ฟต่ออีกครั้งนึงครับ เสิร์ฟอ่าเสิร์ฟจิดาภาครับ มนยวันครับโอ้โห นี่นะครับสุภวรรณครับตีทัดบล็อกออกไป ทำคะแนนให้กับ 3BB นครนนท์ กันที่มาเสิร์ฟครับ ธนัญญาครับเปิดบอลมา ปีนั้นครับ เยี่ยมครับบอลลงเส้นแล้วครับ เป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซีครับสี่เท่ากันอลิสาเสิร์ฟครับ อลิสาเสิร์ฟลงตะข่ายครับ แจกคะแนนให้กับ 3BB นครนนท์ ทิชากรมูลเลอร์เสิร์ฟให้กับ 3BB นครนนท์ ห้าต่อสี่คะแนนครับ จังหวะที่สองครับยังเก็บบอลได้เอาละครับ สุภวรรณ วันนี้ต้องตั้งให้กับธนัญญา บอลเข้ามาครับทิชากร ยังเก็บบอลไม่ได้ บอลไม่ถึงครับ กัญจรัตน์ครับ โอ้โห นี่นะครับอรนงค์ยังเก็บบอลได้ หนีไม่ข้ามตะข่ายครับ เอาละครับมาเป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซี ตีไม่เต็มแรงครับตีเคาะๆเบาๆเหมือนที่โค้ชว่าครับ ปีนั้นเสิร์ฟต่อครับห้าเท่ากัน อันนี้มาครับ เอาละครับอ่า จีดาภาครับกับมนยวันไม่ให้เสียกันครับ เสียคะแนนให้กับคอสโม-เชียงราย วีซีครับ ปีนั้นเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟดีครับ หมดจังหวะนะครับให้กับนี่ครับมา สุภวรรณ ยอดเยี่ยมครับมาตีมุมนี้นี่ โค้ชเสถียรนี่บอกว่ามุมนี้มุมเดียวเลย ทำไมไม่มาลอง ธนัญญาครับ นะครับยังเปิดบอลได้ อรนงครับ กัญญารัตน์ครับอ้าโอ้โห ยอดเยี่ยมครับมาจ่ายโค้งให้กับให้กับธนัญญา บล็อกไม่อยู่ครับ คอสโมนำอีกครั้งครับเจ็ด ต่อหกคะแนน กระดกพรลงไปเสิร์ฟครับ เสิร์ฟนี้ครับ โอ้โห เอาละครับ บอลไม่ผ่านวิริยะครับบล็อกดีครับ เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับ เอาละครับสิ้นสุดเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับคอสโม-เชียงราย วีซี นำห่างอยู่สองคะแนนครับ กนกพรเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับมาหาต้องแก้ไขแล้วครับสุภวรรณดีครับบอลลงครับ โอ้โห บอลแก้ไขครับได้ดี เป็นคะแนนของ 3BB นครนนท์ อรนงเสิร์ฟ เปิดบอลนะครับกัญญารัตน์ดึงโค้งนะครับให้กับธนัญญาโอ้โห เจ้าตัวยังมีเวลาเลือกในการที่จะตีทัดนะฮะ โดนบล็อกออกไปครับเป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซี เก้าต่อเจ็ดครับ เปิดบอลได้ครับ กันที่มา ยังเก็บบอลได้กัญญารัตน์ครับดึงให้กับชนัญญาข้อข้ามเบาๆ เอาละครับ จิตภาต้อง ดึงมาให้กับกันทิมา กัญญารัตน์ครับให้กับชนัญญาอีกครั้งหนึ่ง ยังเก็บบอลได้โอ้โหยอดเยี่ยม กันทิมาครับเคาะข้ามมา อ่อนนงครับ กัญญารัตน์ดึงโค้งอีกครั้งหนึ่ง ยอดเยี่ยมครับยังเก็บบอลได้จิตภาครับ ตั้งให้กับอ่อนนง กัญญารัตน์ อลิสาครับ ยังได้อยู่เอาละครับแก้ไขข้ามไป กัญญารัตน์ดึงโค้งให้กับธนัญญาครับ ยังไม่ผ่านบล็อกโอ้โหเอาละครับปีนั้นต้องตั้งมาให้กับธนัญญาอีกครั้งหนึ่งขอข้ามมาครับโอ้โห หลายเลนลี่ครับ ขาตายไปเรื่อยๆครับ สาม บี บี นครนนท์ ไม่ขยับมารับบอลครับ โอ้โห เป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซีครับสิบต่อเจ็ดคะแนน ยอดเยี่ยมครับมา กัญญารัตน์ครับเสิร์ฟดีครับ สาม บี บี นครนนท์ครับต้องขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งครับ ตอนนี้ โค้ชธนกิจครับโค้ชเอ็มเริ่มเครียดแล้วครับ <laughs> ถ้าชนะวันนี้มีสิทธิ์เป็นแชมป์นะครับแต่ว่าถ้าแพ้นี่คิงกรุงเทพมหานครต้องขอบคุณคอสโม-เชียงราย วีซีเลยครับที่ทำให้เขาเป็นแชมป์ ค่อนข้างจะชัวร์ฮะธนัญญาครับ นี่ครับว่า ตีทัดบล็อกออกไปแล้วครับเป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซี สิบสองต่อเจ็ดคะแนนครับ สาม บี บี นครนนท์ขอเปลี่ยนตัวครับ เอาหมายเลขสิบสามเข้ามาครับปาริชาติ กับจิรภาครับ บทบอลไม่เข้านะครับต้องแก้ไขสุดรัตน์อันเดอร์ข้ามมา กัญญารัตน์ดึงบีหลังครับอลิสาชัดออกไปครับ เอาละครับเป็นคะแนนของ สาม บี บี นครนนท์ครับ อลิสาครับมาเขาข้ามมา เรียบร้อยครับเป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซีครับ สิบสามต่อแปดคะแนนครับธนัญญาเสิร์ฟครับ ดีครับโอ้โห ยอดเยี่ยมครับ อ่อนอนงอีกแล้วครับธนัญญาเสิร์ฟหาออนอนงครับสิบสี่ต่อแปดคะแนน ดีครับโอ้โห มากับดวงแล้วครับธนัญญา โอ้โห เล่นดีด้วยฝีมือด้วยครับแล้วก็มีดวงด้วยครับ สิบห้าต่อแปดครับ สามบีต้องเปลี่ยนตัวนะครับเอาออนนออกครับเอามาเลขสิบเจ็ดสิริจากรลงมาแล้วครับ ธนัญญาเสิร์ฟครับ เปิดบอลมา ปริชาครับ ดีครับมากันทีมาครับ ดีทัดบล็อกออกไป เป็นคะแนนของ 3BB นครนนท์ ครับปริชาติเสิร์ฟครับ บอลออกครับอ่าเป็นคะแนนของคอสโมครับสิบหกต่อเก้าเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับ เจ็ดคะแนนครับ แล้วก็หมายเลขสิบสามครับ วิริยาลงไปเสิร์ฟให้กับคอสโม-เชียงราย วีซี เปิดบอลได้ครับ ปริชาติครับ ยอดเยี่ยมครับมา ปริชาติจ่ายหลังให้กับกันทิมา สามบีนครนนท์นะครับได้มาอีกหนึ่งคะแนน สิบต่อสิบสามครับไอ้สิบต่อสิบหกครับ กันทิมาลงไปเสิร์ฟ บอลเข้าตะข่ายครับแล้วก็ เป็นคะแนนของ 3BB นครนนท์
ทีมคอสโม-เชียงราย วีซี
คอสโม-เชียงราย วีซีขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งครับ กันทิมาเสิร์ฟให้กับ 3BB นครนนท์ ดีครับอ่าเฉลิมตะข่ายยังแก้ไขไม่ได้ เรียบร้อยครับอ่า ดิชากรหมดเลยครับ <laughs> บล็อกได้ดีครับ ได้ไหมหนึ่งคะแนนสิบสองต่อสิบหกคะแนน กันทิมาเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟยาวครับ เป็นคะแนนของคอสโม-เชียงราย วีซี สิบเจ็ดต่อสิบสอง เสิร์ฟมาครับ เคาะข้ามมาแล้วครับอ้าวธนัญญาครับเปิดบอลได้ ปีนั้นครับ <laughs> ตีไม่ผ่านที่ชากรครับ เอาละครับ คอสโมเชียงราย วีซีขอเปลี่ยนตัวแล้วครับเอาปีนันออกครับ เอากรกมลครับเข้ามาครับหมายเลขสิบหก สามบีนครนนท์ครับขอเปลี่ยนตัว เอากนิกา เข้ามาครับเอาทิชากรออกครับ หมายเลขเจ็ดออกหมายเลขสามเข้ากนิกาเสิร์ฟครับธนัญญาเปิดบอลได้ กัญญารัตน์ครับ ลงมาครับอ่า ยังเก็บบอลไม่ได้ครับ กัญญารัตน์เล่นบอลจังหวะที่สองครับยังเก็บบอลได้ปริชาติครับ เคาะมา กัญญารัตน์นะครับอีกครั้งหนึ่งหยอดโอ้โห ลงมาเนี่ยยังไม่พร้อมเลยครับ กรกมล โดดไม่ถึงบอลด้วยครับ เอาครับ คอสโมเชียงรายต้องเปลี่ยนตัวนะครับ เอากัญญารัตน์ออกครับเอาหมายเลขห้านิชารีครับผู้เล่นตัวเซตลงมาเล่นแทนครับกนิกาเสิร์ฟต่อ สิบสี่ต่อสิบเจ็ดคะแนน เปิดบอลได้ครับนิชารีครับบอลสั้น บอลออกครับโอ้โห จ่ายบอลสั้นหลังไม่ถึงครับ เป็นคะแนนของ สามBB นครนนท์สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับกนิกาเสิร์ฟต่อครับ เปิดบอลได้ครับ โอ้โห มา กรกมลบอกว่าขอแก้ตัวอีกสักครั้งครับ ทำได้ยอดเยี่ยมครับ สิบแปดต่อสิบห้า แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกเลยครับ เอาหมายเลขสิบสี่ปีนั้นลงไปเสิร์ฟแทนแล้วครับ เสิร์ฟมาครับเปิดบอลได้ ไปได้ครับ ยังเก็บบอลได้โอ้โหยอดเยี่ยมนิตยาครับตั้งให้กับธนัญญา ยังเปิดบอลได้อยู่แก้ไขข้ามไปครับสุภวรรณ ต้องยกบอลสูงให้กับธนัญญาอีกครั้งนะครับเคาะข้ามมา บอลล้นเข้าไปแล้วไหมโอ้โห บอลเข้าตาข่ายครับ ทำให้ปริชาตินั้นเซตลำบากครับ เป็นคะแนนของคอสโมเชียงรายครับ 3BB นครนนท์ขอเปลี่ยนตัว ของด้านนอกครับเป็นครั้งที่สอง
ที่สอง
เอาละครับคอสโมเชียงราย วีซีครับ ได้เสิร์ฟต่อครับปียนันท์สิบเก้าต่อสิบห้า เอาละครับว่า บอลล้นข้ามมาครับ ปริชาติฮะเล่นบอลสองครั้งครับ เป็นคะแนนของคอสโมเชียงราย วีซีครับยี่สิบต่อสิบห้า วีนั้นเสิร์ฟต่อครับ เอาละครับ บอลหน้าเป็นคะแนนของคอสโมเชียงราย วีซีครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าครับนำห่างหกคะแนนแล้วครับ วีนั้นเสิร์ฟต่อครับ มีบอลออกไหมครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับสิริยากร สามบีนครนนท์ครับขอเปลี่ยนตัวครับ เอาหมายเลขสิบสามออกครับเอาหมายเลขสี่ลงมาครับมนยวัน ดีครับอ่ายังแก้ไขไม่ได้ครับ สุภวัฒน์ครับ ยังเก็บบอลได้เอาละครับ นิชาลีครับแล้วหาตั้งให้กับธนันธนันวัน สุภวัฒน์ครับโอ้โหธนันวันครับโอ้โหบล็อกดีครับ จับบล็อกสุภวัฒน์อยู่นะครับ ยี่สิบสามต่อสิบห้าคะแนน โอกาสลุ้นแชมป์ของ 3BB นั้นค่อนข้างจะลิบหลีแล้วฮะ ถ้าเกิดคอสโมเชียงรายชนะเซตนี้ครับ ศิริยากรครับโอ้โหนิตยา กนกพรครับไม่ยอมวิ่งไปเล่นบอลต่อจากธนัญญาครับ แม่โค้ชเสถียร ทำอะไรอยู่ แม่นักกีฬาไม่ยอมวิ่งตามไปเล่นบอล เอาละครับเป็นคะแนนของ 3BB นครนนท์ สุภวรรณเสิร์ฟครับ อลิสาเปิดบอลได้บอลสั้นครับ กระดกพรตีไม่แรงครับโดนปลายนิ้วครับแต่ว่า เป็นคะแนนให้กับคอสโม-เชียงราย วีซี เป็น set point ครับในเซตที่สาม ยี่สิบสี่ต่อสิบหกคะแนน นี่แหละครับโอ้โห เจ้าตัวดีใจมากเลยครับ แล้วก็เจ้าตัวลงไปเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับ หมุนยวันครับ เกาะมาเอาละครับเปิดบอลได้นิชาลีครับให้กับธนันวันยังเก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่ง ศิริยากรครับ ยอดเยี่ยมครับยังเก็บบอลได้ แก้ไขข้ามมาครับโอ้โห อ่าปิยนันท์ครับเคาะไม่ข้ามตาข่าย เป็นคะแนนให้กับ 3BB นครนนท์ ศิริยากรเสิร์ฟครับ ยังเป็น set point ของคอสโม-เชียงราย วีซีครับ เสิร์ฟมาครับเปิดบอลได้ พอข้ามมาเอาครับ กันที่มาครับอ่าฮ่า ตีทัศน์สิริวิริยาออกไปครับ สิบแปดต่อยี่สิบสี่ครับ คอสโม-เชียงราย วีซีต้องขอและนอกครั้งที่สองครับ ยังเป็น set point ของคอสโม-เชียงราย วีซีครับ สิบแปดต่อยี่สิบสี่ครับ 3BB นครนนท์ศิริยากรเสิร์ฟครับ รับเปิดบอลมาหาแล้วครับตั้งให้กับธนัญญาขอข้ามมาขอข้ามมาแล้วครับ กันที่มาครับยังดีอยู่ครับโอ้โห มาแล้วครับกันที่มา อีกหนึ่งคะแนน สิบเก้าต่อยี่สิบสี่ครับ ศิริยากรเสิร์ฟต่อครับ อลิสาเปิดบอลได้ ให้กับกันที่มาครับ ยังได้อยู่ขอข้ามมาปีนัน เอาละครับ จ่ายบอลให้กับกันที่มาธนัญญาอีกครั้งครับ เปิดบอลได้เอาละครับ กันที่มาอีกครั้งหนึ่ง ยอดเยี่ยมยังได้อยู่โอ้โหเหนียวจริงๆอีกครั้งนึงครับกันที่มายอดครับเยี่ยมครับโอ้โห บอลลงกลางสนามนะครับ ยี่สิบต่อยี่สิบสี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยังไม่แน่ครับนำห่างห้าคะแนนเหลือตอนนี้เหลือน้อยแล้วครับ คอสโม-เชียงราย วีซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เอาธนัญญาออกครับเอาปรีชยาลงมา ศิริยากรเสิร์ฟครับ เปิดบอลให้เล่นเอาละครับนิตยา บอลสั้นครับยังได้อยู่ ปรีชยาครับปีเขาออกครับโอ้โห เอาละครับอีกหนึ่งคะแนน สามบีไล่มาแล้วครับเหลือช่องว่างสามคะแนนครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่ อ่าโค้ชเสถียร ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วครับ ศิริกรเสิร์ฟครับ เปิดบอลได้ อีกครั้งนะครับปรีชยายังเหนียวครับ โอ้โหเอาละครับยังได้อยู่ บล็อกดีแล้วไหมเอาละครับไม่ผ่านนะครับโอ้โห สุดยอดครับ เป็นอีกหนึ่งคะแนนครับของ 3BB นครนนท์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่ครับ เปลี่ยนตัวอีกครั้งครับคอสโม-เชียงราย วีซีเอาธนัญญาลงไปแทนปรีชยาครับ ช่องว่างเหลือสองคะแนนนะครับ ศิริยากรเสิร์ฟครับให้กับ 3BB นครนนท์ เสิร์ฟมาครับเปิดบอลไม่เข้าตัวเซต ต้องแก้ให้กับธนัญญาครับ ตียาวแล้วครับโอ้โห ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอ้โห อะไรเกิดขึ้นกับคอสโม-เชียงราย วีซี ตอนนี้โค้ชทางด้าน 3BB นครนนท์เขายอมแล้วครับ เขานั่งเลยครับเขาไม่รู้จะแก้ไขยังไงแต่ว่าเกมลูกเกมตอนนี้กลับมาได้เปรียบครับเริ่มตามมาห่างเหลือหนึ่งคะแนนครับ เสิร์ฟมาครับ เปิดบอลได้เอาละครับ กัญญาครับให้กับธนัญญา ยังโอ้โห โอ้โห ยี่สิบสี่เท่ากันครับท่านผู้ชม จากตามหลังอยู่หกคะแนน ตอนนี้ไล่มายี่สิบสี่เท่ากันแล้วครับ เปิดบอลไม่ได้โอ้โหเอาละครับศิริยากรเสิร์ฟต่อครับยี่สิบสี่เท่ากัน เสิร์ฟมาครับนิตยาเปิดบอลได้เอาละครับบอลสั้นยังได้อยู่ครับ ตั้งมาสามเมตรนะครับไม่มีใครกล้าตีนะครับต้องแก้ไขข้ามมา โอกาสเป็นของกันที่มาครับ นี่นะครับโอ้โห กลับขึ้นมานำเฉยเลยครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ เป็น set point ของ 3BB นครนนท์ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ตามหลังอยู่หกคะแนนตอนนี้กลับมาได้ set point จาก คอสโม-เชียงราย วีซี เสิร์ฟมาครับเปิดบอลให้เล่นเอาละครับ จ่ายบอลคล้องให้กับธนัญญาครับ ยังเก็บบอลได้โอ้โหเหนียวจริงๆ กันที่มาเรียบร้อยครับไม่น่าเชื่อ โอ้โห กลับมาชนะได้ยังไงครับยี่สิบหก ยี่สิบสี่ เป็นชัยชนะของ 3BB นครนนท์ครับกลับมาชนะด้วยคะแนนยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่คะแนนตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับสองต่อหนึ่งเซต เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับในเซตที่สี่